พี่ปองจะทำงานอยู่ใน race control เท่านั้น
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมแล้วเราใส่หมวกทำไม
อ่า
ครับตอนนี้เราก็มาอยู่กับอีกหนึ่งท่านของเขาเรียกว่าตัวสำคัญของทีม ProraceQ นะครับร้านก๋วยเตี๋ยวปลาในโซนนี่เป็นไงบ้าง
ขายได้อยู่ครับ
หัว ไหล่ตูดครับ
ต่อ มาไม่เล่นต่อวะ
Speed Under Control สยบทุกความแรง Nexter
โอ้ยตายแล้วพิธีกรคู่บุญกูจิมมี่ ไหวไหมเนี่ย
ไม่ไหวก็ต้องไหว อากาศร้อนใช่ไหมเลย วันนี้เราพามาที่สนามช้าง International Circuit ครับ จังหวัดบุรีรัมย์เราพาไปดูรถแข่งอะไรกันมากมายแล้ว ตอนนี้อยากจะมาให้ดูเบื้องหลังบ้างก็คือหน่วยกู้ภัยในสนามแข่ง
ครับ
เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูในแต่ละหน้าที่ของแต่ละคน ว่าเขาทำอะไรยังไงกันบ้าง นะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Upnext brought to you by Nexter
ปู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 เต้นด้วยเต้นด้วยอย่าคิดว่าป่วยแล้วจะรอด
เต้นด้วยเหรอ
เออเต้นด้วยอ่า <laughs> เต้นซะน่ารักเลย
<laughs> การแข่งขันไม่ได้มีแค่นักแข่ง มันจะมีกรรมการ มีกู้ภัย มีพยาบาลหมอ อื่นๆอีกมากมาย วันนี้พาจะพามาดูทีมนี้
ก็เหมือนพี่จิมบอกนะกีฬามอเตอร์สปอร์ตคือกีฬาที่อันตรายอันดับต้นๆของโลกใช่ไหมพี่
ถูกต้อง แต่ว่ามีความปลอดภัยอยู่ในนั้นด้วยแฝงอยู่นะครับไม่เหมือนนักบอล โดน จับหน้าผากก็ล้มกลิ้งเจ็บหัวเข่าโอ้
เนี่ยคุณก็ไปว่าเขาอะ พี่จิมเออผมสงสัยอย่างหนึ่งแล้วทีมกู้ภัยในสนามแข่งอะ
<laughs> อ่า ครับ
มันต่างจากทีมกู้ภัยปกติที่เราเห็นกันไหม
ไม่ต่างกันมากนะฮะในบนถนนเนี่ยอุบัติเหตุมันก็จะหนักเหมือนกัน เพราะฉะนั้นในการเข้าช่วยเหลือมันก็ควรจะมีความรู้นะครับในการที่เข้าชาร์จอย่างถูกต้องไม่ทำให้ ผู้เจ็บผู้ได้รับบาดเจ็บเจ็บไปมากกว่าเดิมนะในสนามแข่งก็เช่นกันในสนามแข่ง มันจะดีกว่าด้านนอกนิดนึงตรงที่มี อุปกรณ์ความปลอดภัยอยู่ในรถหรือว่าอยู่กับร่างกายนักแข่งก็อยู่แล้วเพราะฉะนั้น แต่สิ่งที่สำคัญคือคนที่เข้าไปช่วยเหลือจะต้องมีความรู้ความสามารถ เฉพาะทางทางนี้โดยเฉพาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาตามติด ทีม ProraceQ กันครับว่าเขามีหน้าที่อะไรในสนามแข่งนี้
ไปยังอะ
อ่ะ
ไปยัง
ยัง
ทำไม
ขอพักก่อน ไม่ไหวโอ้โหนี่ทั้งวันแล้ว
อ่าโอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวมาเรียกนะ
ขอพักก่อนอ่า ครับผม ครับตอนนี้เราก็มาพบกับเรียกว่าผู้อาวุโสของวงการกู้ภัยในสนามแข่งครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับจิมมี่ครับ
ครับพี่ปองครับแนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับผมชื่อปองธเนศวรนิสากรเสนครับทีม ProraceQ ครับผม
ทีม ProraceQ นี่เกิดขึ้นมาได้ยังไง
ทีม ProraceQ เป็นการรวมตัวระหว่าง Big Boy Slide ที่เป็นรถสไลด์ที่ใช้เก็บกู้ในการแข่งขันแล้วก็ทีมงานจากทางโปรเมดิกที่ถนัดในเรื่องของการกู้ภัยร่วมทำงานด้วยกันก็เลยรวมทีมกันเป็นทีม ProraceQ ครับ
โปรโปรเมดิกคืออะไรครับ
โปรเมดิกเป็นบริษัทที่เป็นตัวแทนจำหน่ายขายอุปกรณ์เรื่องของกู้ภัยแล้วก็รถพยาบาลครับผม
อ๋อพวกตัดทางพวกอะไร
ใช่ครับอุปกรณ์ตัดทางอุปกรณ์ในรถพยาบาลทั้งหมด
ครับแต่บนท้องถนนพอมีอุบัติเหตุผมก็เห็นรถ
ครับผม ใช่ครับ
ProraceQ ก็เข้าไปช่วยเหลือเหมือนกัน
ครับผมก็คือในทีม ProraceQ ส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัย
ครับ
นะครับเป็นอาสาจิตอาสาที่อยู่กู้ภัยตามมูลนิธิต่างๆนะครับก็พวกคนพวกนี้เขาจะมี
อ๋อ ครับ
skill ในเรื่องของการช่วยเหลือคนอยู่แล้วนะครับเพราะมีผ่านการอบรมเบื้องต้นก็เขาเรียกว่า
อ่าฮะอ่าฮะ
เอฟ อาร์
ครับ
ก็จะไปขึ้นเป็น อี เอ็ม ที บี หรือบางคนก็เป็นพยาบาลแล้วก็เป็นคุณหมอด้วยนะครับสำหรับในทีมจะมีครบครับผม
ครับ อืม
ProraceQ เรารวมทีมกันปี สองพันเจ็ด งานแรกเลยที่เป็นงานรวมทีมฟอร์มทีมใหญ่ก็คืองาน อาร์ โอ ซี ที่ราชมังคลา
อืมอ๋ออ๋อโอเค
นะครับแล้วก็หลังจากนั้นแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยเราก็ร่วมงานกันที่บางแสนมาก่อนนะครับสนามแรกที่ร่วมงานกันตอนนั้นจะเป็นโปรเมดิกกับบิ๊กบอยเนี่ยก็คือที่บางแสน
ครับ ครับอย่างเวลาเกิดอุบัติเหตุสิ่งแรกที่พี่ปองต้องทำคืออะไร
สิ่งแรกก็คือตอนนี้ผมเป็น control นะครับบน
ครับ
control เนี่ยก็ต้องแจ้งไปไปทีมที่ทีม ProraceQ ที่ที่อยู่ตามจุดต่างๆถ้าเกิดอุบัติเหตุอย่างแรกเลยคือเราต้องดูนักแข่งว่าเจ็บตรงไหนเจ็บหนักไหมถ้าออกได้ก็พานักแข่งออกก่อน
อืม
เรื่องของการเก็บกู้ต่างๆก็จะประสานงานในส่วนของสไลด์หรือ Rescue ที่จะเข้ามาลากหรือจะยกเราก็จะแบ่งหน้าที่เลยว่าทีม ProraceQ ดูนักแข่ง Rescue ดูเรื่องรถแยก part เลย
เทคนิคในการเข้าไปกู้เนี่ย
ครับ
มันก็ต้องมีการเรียนมา
มีครับมีครับผม
ใช่ไหมว่าจะต้องเข้าชาร์จยังไง
ใช่ครับ
เอานักแข่งดูคือเรียกว่าดูอาการนักแข่งก่อน
เราจะมีการอบรมกัน
อืม
ทบทวนกันทุกปีบางรายการเราใช้เจ้าหน้าที่น้อย
อืม ครับ
บางรายการเราใช้เจ้าหน้าที่เยอะเราต้องมีการสับเปลี่ยนฝึกงาน
ครับ
เพื่อการช่วยเหลืออย่างเช่นรถชนเกิดอุบัติเหตุถ้านักแข่งแจ้งว่าไม่เจ็บเราก็แค่พาเขาออกมาให้รถจากเร็วที่สุดจากจุดเกิดเหตุเร็วที่สุดแต่ถ้านักแข่งเจ็บต้องแจ้งว่าเจ็บตรงไหนทีมต้องถามว่าเจ็บตรงไหนถ้าประเมินแล้วไม่สามารถเคลื่อนย้ายตัวเองออกจากรถได้ ต้องแจ้งทาง control นะครับแล้วก็ process ก็จะมีอัน safety car หรือจะเป็นธงแดงเพื่อหยุดการแข่งขัน แล้วก็ทีมจะต้องเรียกรถพยาบาลเข้ามาสนับสนุนเคลื่อนย้าย
ครับ
อย่างถูกวิธีครับผม
อืมโอเคอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของพี่ปองนะครับที่ดูแลในเรื่องของบน Race Control ซึ่งเรียกได้ว่า Race Control ก็จะมีจอทั้งหมดเท่าไหร่สามสิบ สี่สิบจอ
ถูกต้องครับ
นะเราก็จะเห็นส่วนต่างๆในสนามแล้วเหตุการณ์ที่หนักที่สุดที่พี่ปองเคยเจอมา
ก็จะเป็นการแข่งขันที่ที่ที่บางแสนแต่ว่าหลายปีมาแล้วนะครับคือคราวนั้นนี่จะมีการเกิดอุบัติเหตุที่ว่ารถเฉี่ยวชนกันแล้วก็พุ่งไปที่บูธกรรมการนะครับแล้วก็กรรมการเราก็ได้รับบาดเจ็บค่อนข้างรุนแรง ซึ่งทีมก็เข้าไปช่วยเหลือเข้าไปช่วยเหลือ ถูกต้องตามวิธี ตอนนั้นเราเราเราไม่รู้หรอกเพียงว่าเราช่วยเราช่วยทีมงานเราให้ดีที่สุดนะครับช่วยทีมงานให้ดีที่สุดแล้วก็นำส่งโรงพยาบาลซึ่งก็ได้คอมเมนต์จากทางคุณหมอมาว่าการที่เราเข้าไปช่วยเหลือเร็วแล้วถูกต้องตามวิธีเนี่ยพอไปถึงโรงพยาบาลแล้วเนี่ย ผู้บาดเจ็บคนนั้นเนี่ย ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงทีและ มีการ save มาเนี่ยอย่างดีก็เลยทำให้ณณปัจจุบันนี้เขาเขาก็ไม่ได้พิการอะไรนะครับผม
แล้ว
ถ้าเป็นถ้ามอเตอร์ไซค์ก็ทุกคนก็รู้คือเราทำที่นี่ที่สนามช้างก็คือ MotoGP
ครับ
ทีมได้ save หนักสุดก็เลยดังๆก็มาเกต
อืม
โค้งเจ็ดนะครับซึ่งภาพวิดีโอที่ทีมเข้าไปช่วยเหลือตรงนั้นเนี่ย ทางทาง ทางดอนน่าทางผู้จัด
ครับ
ก็ได้ชมมาว่าทีมทำถูกต้องตามวิธีแล้วก็แล้วก็รวดเร็วนะครับก็ได้คำชมมาครับผม
อืม ครับ ครับผมแล้วถ้าใคร สนใจที่อยากจะมาเป็นร่วมทีมอ่ะมันต้องเขาต้องทำยังไงเขาต้องเริ่มจากยังไง
ครับผม คือเราพยายามพัฒนาคนเปลี่ยนไปเรื่อยๆเพราะว่า ProraceQ ไม่ได้เป็นพนักงานประจำ
ครับ
ทุกคนมีงานทำนะครับทุกคนมีงานทำแต่ทุกคนมีใจรักในเรื่องกู้ภัย
อืม
เรื่องมอเตอร์สปอร์ตนะครับก็ให้ฝากติดตามทางเพจของ ProraceQ แล้วกันครับว่าถ้าเกิดว่ามีการอบรม เมื่อไหร่ก็เดี๋ยวจะแจ้งไปในทางเพจครับผม
อ๋อโอเคโอเคโอ้วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ปอง
ครับผมเป็นเป็นเกียรติครับที่ทาง
มากนะครับ ครับผม
Upnext
นะ
ให้เกียรติครับผม
ครับผมแล้วพี่ปองพี่ปองจะทำงานอยู่ใน
ครับผม
Race Control เท่านั้น
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมแล้วแล้วใส่หมวกทำไม
อ่า อ๋อก็หาให้ผมหาพอผมหาได้เท่านี้ บาง <laughs> โอเคครับผมได้ครับได้ครับมีขายครับมีขายในเพจมีได้ครับ
<laughs> โอ้แต่หมวกสวยโอ้เด่นมากเลยเด่นมากเลยมีขายไหม ที่ อ๋ออ๋อแล้วโอ้ยดีดีดีถ้าใครสนใจก็ลองเข้าไปดูในเพจของ
ได้ครับผม
ProraceQ นะครับแล้วก็ไปพูดคุยไปถาม
ครับผม
ยืมเงินไม่ได้ทีมนี้ไม่เคยให้ให้ยืมสักบาทเลย
ได้ครับเพราะว่าใช้เองยังไม่พอครับผมโอเคครับ
<laughs> โอเควันนี้ต้องขอบคุณพี่ปองมากครับ
ครับขอบคุณมากครับจิมมี่ขอบคุณรายการอัปเดตครับผมขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับตอนนี้เราก็มาอยู่กับอีกหนึ่งท่านของเขาเรียกว่าตัวสำคัญของทีม proraceQ นะครับแนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับ สวัสดีครับ ชื่อคุงครับ proraceQ ครับ
ครับผมเอ่อร้านก๋วยเตี๋ยวปลาในโซนนี่เป็นไงบ้าง
ขายได้อยู่ครับขายดี
อยู่ตรงไหนฮะอยู่ตรงไหน
ลาดพร้าวร้อยหนึ่งครับ
อ่าฮะวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับที่มา
ครับ ขอบคุณครับ จบแล้วครับพี่
สัมภาษณ์รถกู้ภัยไม่ก๋วยเตี๋ยว
เอาล่ะ
อ้าวโห
ไม่รู้ก็เห็นหน้า Facebook มีแต่ลูกเตี๋ยวลูกชิ้นปลา
อ๋อครับทำธุรกิจที่บ้านนิดนึงครับ
อ๋อโอเคอันนี้คืองานอดิเรกหน้าที่ของใน
ครับ
proraceQ เนี่ยมันคืออะไร
เอ่อหลักๆตอนนี้ผมก็ดูภาพรวมภาพรวมของของทีมนะครับแล้วก็ถ้าเป็นในส่วนของมาที่สนามเนี่ยผมก็จะทำในส่วนของ
ครับ
Race Control ซึ่งสลับกับพี่ปองเรื่องในสนามนะครับ ในส่วนของถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์เนี่ยจะเป็นผมเป็นในส่วนรถยนต์ก็จะเป็นพี่ปอง
อ่า อ๋อ
ครับผม
แล้วหน้าที่สมมติว่ามีเหตุเกิดขึ้นในสนาม
ครับ
หน้าที่ของคุณอย่างแรกคืออะไร
ก็ดูว่าเราจะต้องสั่งธงแดงไหมเป็น เอส ซี ไหมหรืออะไรก็ตามเนี่ยครับ
อ๋อ
เพื่อให้ทาง Rescue หรือทางธงดำเนินการต่อ
ครับผม
ครับผม
แล้วจากการที่มาทำตรงเนี้ยเราได้ไปอบรมอะไรที่ไหนยังไงมาบ้าง
ครับ ก็เคยไปที่ญี่ปุ่นก็คือครั้งแรกเป็น Super จี ที ตอนที่มาที่ที่บุรีรัมย์
อ๋อ Super จี ที จะมาไทยแล้วเขาให้เราไปโหดี
ใช่เราจะต้องไป ใช่ไปไปทำการเรียนรู้เรื่องการช่วยเหลือรถเขาเรื่องการช่วยเหลือนักแข่งว่าระบบ
อ่า
safety ในรถเนี่ยเขาเป็นยังไง อย่างญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็จะเรียกรถทั้งหมดมาให้เจ้าหน้าที่ rescue ดูเลยว่าปุ่มตัดไฟของคันนี้อยู่ตรงไหนแล้วก็แจกเป็นชีตมาเลยครับว่ารถคันนี้ให้กดตรงไหนอะไรยังไง
อ๋อ อ๋อเออ
ซึ่งตอนนั้นมันเป็นเรื่องใหม่สำหรับเมืองไทยมากครับเพราะว่ามันเราไม่เคยมีรายการอินเตอร์
ครับ ใช่
ใหญ่ขนาดนี้ครับ
ใช่ เวลาไปเรียนต่างประเทศเนี่ยมันสิ่งอะไรที่เราคิดว่าพอเราไปแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเฮ้ยดีกว่าที่เรามาได้มาตรงนี้
ครับ ก็มีโอกาสได้ไปอบรมอีกหนึ่งอีกหนึ่งครั้งนะครับที่ญี่ปุ่นเหมือนกันเป็นเคสของรถฟอร์มูล่า
ครับ
ซึ่งเราก็ได้เห็นหลาย ๆ อย่างที่ที่เราไม่เคยเห็นเช่น extrication seat ที่ที่ต้องมี belt strap อยู่ในอยู่ในตัวเอง
อ๋อ อ่า
ตัวรองคออะไรอย่างเงี้ยครับที่ที่ติดกระเป๋ารถนะครับอะไรพวกนี้คือคือเราไม่เคยเห็นเลยที่เมืองไทย
ครับ อ่าฝากบอกนักแข่งที่มาเข้ามาแข่งในรายการว่าเขาต้องควรที่จะต้องทำยังไง
คือผมเชื่อว่ากติกาทุกกติกาเนี่ยมันถูกออกแบบมาให้มีความยุติธรรมสำหรับทุกคนนะครับเราเขียนไว้อยู่แล้วว่าอย่าต่อรองกับความปลอดภัย
อืม
คือของพวกนี้มันถ้าเราไม่ได้ไม่เกิดเหตุไม่ได้ใช้เราไม่เห็นความสำคัญมันแน่
อ่าถูก
นะครับแต่ว่าถ้าวันใดวันหนึ่งมันเกิดขึ้นมาเนี่ยแล้วเราได้ใช้อุปกรณ์มันเนี่ยผมว่ามันค่อนข้างคุ้มนะครับแม้ว่ามันจะแพงก็ตาม
อ่า
ครับ
วันนี้ก็ขอขอบคุณคุณภูมิมากนะครับขอบคุณครับเดี๋ยวเราจะไปคุยกับอีกท่านหนึ่งเราลงน้ำกันดีกว่าคราวนี้เราอยู่บนบกแล้วเราลงน้ำกันไป
ครับ
ตอนนี้เรามาคุยกับอีกหนึ่งท่านนะครับก็แนะนำตัวนิดนึงครับ
สวัสดีครับ ผมกรีศิรินาวินครับ ชื่อเล่นชื่อม่อนครับ
ครับผมคุณม่อนมีหน้าที่อะไรใน proraceQ
ใน proraceQ ผมก็จะดูจริง ๆ แล้วก่อนหน้านี้ผมดูแลเรื่องภาคสนามเนาะผมก็จะควบคุมการทำงานในเรื่องของภาคสนามเป็นหลัก
ได้ข่าวว่า เราไม่ได้อยู่ในบนบกอย่างเดียวเราลงน้ำด้วยเหมือนกัน
ลงน้ำครับลงน้ำเราจะงานทางน้ำที่เรารับอยู่ก็เป็นงาน safety ในงานแข่งขันเจ็ตสกี
ครับ
มันต่างจากบนบกเพราะบนบกเท้าเท้าเหยียบพื้น
ครับ อ่า
อยู่ในน้ำเท้าเราเหยียบอยู่บนเรือ
อ๋อ
นะครับการทำงานของเราในน้ำเนี่ยหน้าที่ของเราก็คือเข้าไปช่วยเหลือนักแข่ง ที่เกิดอุบัติเหตุหรือเรือเสียถ้านักแข่งเกิดอุบัติเหตุ เราก็ช่วยดึงช่วยกู้นักแข่งขึ้นมาก่อนอันดับแรกแล้วก็ระดับต่อไปค่อยไปดูที่เรือ
คือทีมงานจะต้องอยู่บนเรือบนเจ็ตสกีตลอดเวลาเพราะฉะนั้นในการชาร์จก็คือก็ต้องบีบ
ใช่ครับ
คันเร่งออกไปหา
ใช่ก็ก็คล้ายๆการทำงานคล้ายๆบนบกนะถ้าพูดถึงโซนนะพี่ก็จะคล้ายๆกันก็คือเราก็จะแบ่งโซนการทำงานใกล้โซนไหนโซนนั้นก็ไปแต่
อ่าฮะ ครับ ครับ ครับ
ยากอีกอย่างหนึ่งเจ็ตสกีคือเรามองไม่เห็น เพราะว่าละอองน้ำมันขึ้นเวลาเรือวิ่ง
อ๋อเห็นผมเห็นอุปกรณ์เนี่ยเยอะแยะมากมายเนี่ย
ครับ
มันคืออุปกรณ์อะไรยังไง ใช้ทำอะไรบ้าง
อุปกรณ์ อุปกรณ์อะไรไงใช้ทำอะไรบ้างอันนี้อย่างแรกเลยรู้จักกันง่ายๆนะครับถังดับเพลิงนะครับถังดับเพลิงต้องมีไว้นะครับ
ครับ ครับ
ต่อมานะครับ ตัวนี้ดำๆนี้คล่อมอยู่เป็นตัว ยู นะครับอันนี้คือไว้เคลื่อนย้ายไว้ช้อนล้อ
อ๋อเออดี
ง่ายๆพี่
อ่า
ไปห้าง
ใช่
พี่เคยเห็นไหมเวลาเขาจอดรถขวางเราพอเอามาเลื่อนรถ
เห็นเห็น
ชุดนี้นะครับชุดนี้นะปั๊มตัวนี้กับ คีมสองตัวนี้ นะครับอุปกรณ์ตัดทางระบบไฮดรอลิกนะครับนี้ไว้ตัดทางง้างงัดรถที่เกิดอุบัติเหตุกรณีเราต้องรถชนยับมาก
ครับ อ่า
นะครับเราต้องเอานักแข่งออก นะครับซึ่งจริงๆแล้วตั้งแต่ทำมา ใช้แค่สองครั้งเอง
รถแข่งอ่ารถรถแข่งเนี่ยมันเป็นเราก็รู้อยู่แล้วมันหลายหลายหลายหลักล้านอ่ะ
ในงานแข่งรถ ครับ
ในการที่เราตัดสินใจที่เราจะต้องตัดอ่ะเราต้องตัดสินใจยังไง
ปกติรถแข่งมี roll bar
ใช่
ถ้าชนถึงขั้น เปิดประตูไม่ออกหรือนักแข่งไม่ออกนั่นหมายความว่า roll bar เกิดความเสียหายสำหรับรถแข่งมันมีเรื่องวัสดุที่ใช้ทำตัวรถ
อ่า
ไม่ใช่เหล็กในบางครั้ง
ครับ ครับ
นะครับเราก็ต้องดูว่ารถประเภทแต่ละประเภทนั้นๆที่มาแข่งแต่ละรายการ ตัวรถเป็นยังไงสภาพรถเป็นยังไงอีกอย่างหนึ่งลืมนี่เครื่องดับเพลิงเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูง
ครับ อ่า อ๋อ
นะครับปั๊มดับเพลิงอันนี้เป็นปั๊มดับเพลิงอันนี้เป็นถังน้ำนะครับถังน้ำเราใช้ สองร้อย สองร้อยห้าสิบลิตรเราอาจจะมีน้อยถ้า เพื่อนๆที่อยู่ในชีวิตจริงอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมใช้น้ำแค่นี้
ครับ
เราอยู่ในสนามเนาะงานในสนามแข่งมันเป็นการที่ตอบสนองเร็ว
ครับ
เราถึงเร็ว
ครับ
นะครับพอเราถึงเร็วนั้นหมายความว่าเหตุนั้นก็ยังไม่รุนแรงมากน้ำน้อยก็สามารถดับได้
อ่า แล้วอุปกรณ์พวกเนี้ยเราต้องไปเรียนรู้จากที่ไหนอะไรยังไงบ้าง
คือผมมีโอกาสได้ไปศึกษาที่ประเทศสหรัฐอเมริกาแล้วก็ประเทศเยอรมันได้รับการสนับสนุนจากบริษัทโปรเมดิก
อ๋อครับ
นะครับก็มีโอกาสได้ไปเรียนรู้อุปกรณ์ครับการที่เราไปเรียนเราได้หลักการ
ครับ
การทำงานแล้วก็ได้ทฤษฎี
ครับ
แล้วเรื่องหลักๆเลยที่สมัยก่อนประเทศไทยลืมไปเลยก็คือเรื่องความปลอดภัยในการเข้าช่วยของตัวเราเอง
ครับ
นะครับ
อ๋อใช่ใช่ใช่
เนี่ยใช่เพราะบางทีเราใจเกินร้อยพี่
ใช่
เนาะพอใจเกินร้อยปุ๊บทำงานมันมีความเสี่ยงคือ
ครับ
ถ้าเราไม่พลาดไม่เป็นไร แต่ถ้าวันหนึ่งเราพลาดจะทำให้เราเจ็บหรือเสียชีวิตได้ แต่ก็ไม่ได้บอกว่าพอไปเรียนรู้แล้ว
ครับ
ต้องทำตามขั้นตอนเป๊ะๆ
ครับ
สุดท้ายแล้วก็ต้องมีเรื่องประสบการณ์เข้าไปบวกด้วย
ก็คือก็เรียกว่าเอาสติก่อน
ถูกต้องพี่
สติแล้วก็ประสบการณ์วันนี้ต้องขอขอบคุณ
ได้ครับยินดีครับพี่จิมมี่ขอบคุณครับ
คุณม่อนมากครับสวัสดีครับผมครับเดี๋ยวเราไปต่อกัน ก็เรามาเจออีกคนหนึ่งนะครับพี่พี่เติ้ล
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมแนะนำตัวนิดนึงอ่ะ
ครับอ่ากิติพจน์สุภมาตานะครับ ชื่อเติ้ลครับ
ครับผม
หัว ไหล่ตูดครับ
ต่อ
อืม
มาไม่เล่นต่อวะ
<laughs>
อันนี้คือชุดทำงานของ proraceQ
ใช่ครับ
อันนี้คือในภาคสนามใช่ไหม
ใช่ครับ ในภาคสนามเลยครับ เป็นชุดเต็มของ proraceQ ครับ
หมวกนี่คือมันเป็นของไทยหรือของ
ไม่ใช่ครับ เป็นหมวกของอเมริกาครับเป็นหมวกใช่ครับ
ของอเมริกาเลยเหรอ ความ
เป็นหมวกของกู้ภัยเลยครับ
ความพิเศษของมันคือเขาออกแบบมาเพื่อ
เชื่อเพื่อใช้ในงานกู้ภัยครับ
กู้ภัยโดยเฉพาะ
เข้าไปป้องกัน protect
อ่าฮะ
ศีรษะเราครับ
อ่าแล้วก็ชุดกันไฟ
ใช่ครับ
นี่คือออกแบบมาเพื่ออันนี้อย่างอย่าดูเข่าเข่านี่ก็คือ
เป็นเป็นท่ารองไว้เลยครับ กันเวลาเราต้องเข้าไปช่วยนักแข่งไงครับการคุกเข่า
อ่า ต้องคลานเข้าไปต้องอะไรพวกนี้ใช่ไหม
ต้องคุกเข่าบางทีรถมันเตี้ยครับ
แม้กระทั่งอันนี้อันนี้หลายคนอาจจะไม่รู้นะชุดแข่งก็มี
ชุดแข่งก็มีครับ
อันนี้คือสำหรับในการที่จะช่วยเนี่ยในการดึง
ช่วยดึง ดึงตัวนักแข่งออกจากรถครับ
ดึงตัวนักแข่งสมมติว่าถึงแม้เขาจะเป็นหน่วยกู้ภัยเขาต้องมีอย่างนี้เพราะว่าสมมติว่าทีมด้านหลังเห็นว่าไฟกำลังลุกแล้วกำลังจะระเบิดแล้วก็ตามทีมก็อาจจะจับแล้วก็ดึง
ใช่ช่วยกันครับ
มันเป็นการเอามือเข้าไปสอดพวกนี้ได้มันก็เป็นประโยชน์แต่ละอย่างคือประโยชน์ทั้งนั้นเลยหน้าที่ของพี่คืออะไรในสนาม
อ่าหน้าที่ของผมคือประจำรถ อี ที ไฟ ครับ
ครับ
อี ที ไฟ ก็คือรถอุปกรณ์ดับเพลิงแรงดันสูงนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ตัดถ่าง
อืม ครับผม
หน้าที่หลักก็คือเข้าช่วยนักแข่งเข้าดูแลนักแข่ง
ครับ
ในขณะที่นักแข่งเกิดอุบัติเหตุครับ
สิ่งแรกที่พี่เติ้ลต้องทำคือ
อย่างแรกที่ที่เราอบรมกันมาคือตัดไฟก่อนครับ ตัดไฟในรถก่อนนะครับ
อ่า
แล้วก็เอานักแข่งออกก่อนเลยครับ
อ่า
จุดประสงค์หลักเราคือต้องตัวนักแข่งออกมาก่อนครับ
ครับผม
แล้วก็ทีมที่เหลือก็จะเตรียมอุปกรณ์ดับเพลิงด้านหลังนะครับ ให้พร้อมครับ
ประโยชน์ของการตัดไฟเป็นอย่างแรกคืออะไร
ก็คือถ้าเราตัดไฟก่อน
ครับ
ไฟมันก็จะลามแค่จุดที่เกิดอุบัติเหตุ
ก็คือถ้าไม่ตัดไฟระบบมันยังทำงานอยู่มันอาจจะฉีดน้ำมันอยู่เรื่อยๆหรืออะไรก็ตาม
ใช่ ใช่น้ำมันที่อยู่ในรถ ถังน้ำมัน
อ่า
safety ที่อยู่ในรถครับ
ครับ
สายมันก็จะเข้ามาถึงตัวรถได้
ในรถได้
อันตรายแก่นักแข่งครับ
แนะนำหน่อยว่าถ้าใครอยากที่จะอย่างมาเป็นทีม proraceQ เงี้ยต้องทำไง
ต้องไปอบรมเกี่ยวกับด้านกู้ภัย
ครับ
อบรมมาแล้วปุ๊บเราก็จะเข้าปฏิบัติหน้าที่ของแต่ละของคนที่ถนัดด้านไหน
ครับ
รถพยาบาลก็มีหน้าที่หนึ่งครับอย่างพวกผมเป็น
อ่า อ่า
rescue ก็อีกหน้าที่หนึ่งอย่างเงี้ยครับ
อ๋อโอเคโอ้ถ้าพูดถึงพยาบาลเดี๋ยวเราไปดูรถพยาบาลก่อนไปสัมภาษณ์รถพยาบาลดูที่มีนางพยาบาลน่ารักน่ารักหรือเปล่าวันแน่วันนี้ต้องขอบคุณพี่เติ้ลมากครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับ มากันอีกหนึ่งท่าน เอ่อก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ไปในเรื่องของ เอ่อรถ เอฟ ไอ วี นะฮะแล้วก็เรื่องของทางน้ำเรื่องของในห้อง Race Control อีกสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือรถพยาบาลนะครับเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ พยาบาลท่านนี้แนะนำตัวนิดนึงครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนวรัตน์จงจิตเมธนะคะ ก็เป็นพยาบาลนะคะ ประจำทีมของ ProraceQ อยู่นะคะ ตอนนี้
ครับผมคุณนกนะครับคุณนกเป็นพยาบาล
ค่ะ
เป็นนางพยาบาลอยู่แล้ว
ค่ะ
หรือแล้ว ใครเป็นนางพยาบาลแล้วจะมาทำงานตรงนี้ก็ได้หรือเปล่าหรือว่าต้องยังไง
ก็เอาจริงๆแล้วในการทำงานในสนามแข่งอะค่ะก็นกว่าท่านท่านนกในมุมของนกนะคะ
ครับ
นกก็มองว่าเออควรที่จะเป็นพยาบาลที่อยู่แบบเหมือนใน field ของฉุกเฉิน
ครับ
เพราะว่าเคสในสนามแข่งที่เราต้องทำหรือแม้ว่าจะ field ต่างๆเนี่ย เราจะต้องมาเจอเคสที่แบบ อุบัติเหตุซะส่วนใหญ่
ครับ
กระทั่งกลไกการบาดเจ็บของผู้ป่วยนะคะ ว่าเวลาเกิดเหตุเนี้ยการกระแทกความรุนแรงของรถ ตำแหน่งที่ได้รับบาดเจ็บของนักแข่งเนี่ยเขาจะต้องมีการได้รับบาดเจ็บตรงตำแหน่งไหนบ้างอะค่ะ
เคสที่เคยเจอหนักๆนี่มีเคสอะไรยังไงบ้างที่ต้องช่วยเหลือเขาอือฮึ
ก่อนที่เราจะเข้าไปช่วยนักแข่งค่ะ เราก็ต้องมองในภาพวงกว้างว่าที่เราจะวิ่งเข้าไปเนี่ยปลอดภัยหรือเปล่ารถยังวิ่งอยู่ไหม
อ๋อ อ๋อโอเค
ต้องฟังเสียกรรมการจาก control อีกทีหนึ่งว่าปลอดภัยแล้วเราที่จะสามารถเข้าไปได้
ครับ ครับ
อันดับที่สองนะคะ ประเมินกลไกการบาดเจ็บก็คือประเมินว่านักแข่งเนี่ยล้มในสภาพไหน
ครับ
หรือมีการชนในลักษณะไหน พอเกิดการกระแทกปุ๊บ ถ้าในในกรณีของนักแข่งแข่งรถ ชนปึ้งตำแหน่งไหนสะบัดบ้าง บางคนจะบอกเลยว่าปวดต้นคอ ระดับความรู้สึกตัวค่ะสำคัญว่าเราต้องประเมินว่าคนนักแข่งเนี่ยรู้สึกตัวไหม
อืม
พอหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ดูว่าเขาตื่นรู้ตัวไหมอ่ะถ้าเขาตอบเรามา อ๋อ ตอนนี้ผมโอเคครับ มีเจ็บหน้าอก เขาก็จะบอกว่าเจ็บคอ
อือฮึ
เราก็ต้องประเมินต่อไปว่าอุปกรณ์ที่เราจะต้องเข้าไปช่วยเหลือค่ะมีอะไรบ้าง
ครับผม
คือนกเคยเจอกับคนไข้รายหนึ่งนะคะ อันนี้มันเป็นเรื่องเล่าสมัยนานแล้วเมื่อสมัยก่อนเนี่ยเวลาการช่วยเหลือคนเจ็บอะค่ะ ทุกคนมีความเป็นแบบจิตอาสาที่อยากจะเข้าไปช่วย
ใช่
พอเสร็จปุ๊บก็ยกเขาอะค่ะลงออกมาจากรถ
อือฮึ อ่า
สุดท้ายคนไข้รายนี้ค่ะ พิการจากการเคลื่อนย้ายที่ผิดวิธี
อ่าใช่
ก็เสียดายนะคะ ถ้าเกิดตอนนั้นเนี่ยการช่วยเหลือได้อย่างถูกวิธีเนี่ยคนไข้รายนี้อาจจะ ไม่เกิดเป็นแบบอัมพาตก็ได้
อธิบายอธิบายสั้นๆหน่อยว่าอ่ะอย่างช่วงคอของคน
ค่ะ
อะไรที่มันสำคัญทำไมถึงจะต้องบล็อกคอก่อน
คือสิ่งสำคัญก็คือกระดูกต้นคอค่ะ มีนะคะ คนไข้รายหนึ่งค่ะ เป็นนักแข่งหนูว่าน่าจะเป็นนักแข่งแหละ แต่เขาไปเกิดอุบัติเหตุตรงข้างนอกอะ
ครับ
แล้วคราวนี้เนี่ยหมวกกันน็อกงานอย่างแน่น เสื้อนี่เป็นชุดหนังนะคะ
อืม
แต่เจ้าหน้าที่ที่ซีนอะคิดว่าน่าจะถอดหมวกกันน็อกไม่ถูก เพราะว่าการที่ถอดหมวกกันน็อกนักแข่งเนี่ยมันต้องใช้ความ เฉพาะทาง
อ่าครับมันต้องเรียนมาอยู่แล้วครับ
ถอดค่ะ หยุดหายใจทันทีเลย
โอ้อ๋อเพราะว่า
จากที่เขาแบบเปิดหมวกออกมาเนี่ยคนไข้ยังรู้ตัวนะคะ
อ่า
แต่พอหลังจากที่เขาถอดปุ๊บคนไข้นิ่งตรงนั้นเลยอ่ะมันจะมีตำแหน่งหนึ่งที่จะทำให้เอ่อหยุดหายใจได้เลยค่ะถ้ากระดูกคอตรงตำแหน่งนั้นเคลื่อน
อ่า อ่าอันนี้ว่าเรียกออฟฟิศของคุณนก
ใช่ค่ะออฟฟิศค่ะ
พอพาดูหน่อยครับว่ามีอะไรยังไงบ้าง
ก็ในรถของเรานะคะก็จะมีพวกอุปกรณ์การแพทย์นะคะก็ตั้งแต่พวกเอ่อหมวกเนาะแล้วก็เป็นพวกเอ่อ head immobilize นะคะเฝือกลมนะคะแล้วก็จะมีพวก spinal board ที่จะอยู่ประจำรถค่ะ
ครับก็เรียกได้ว่าเป็นห้องฉุกเฉินเคลื่อนที่
ใช่ใช่ค่ะมันก็จะมีอยู่ซ่อนตามที่ต่างๆที่อยู่ตามมุมทั้งคนลงคอนล่าอะไรต่างๆอะค่ะ
ใช่ไหมฮะ ครับผมอย่างที่เราสัมภาษณ์มาตั้งแต่แรก เกิดอุบัติเหตุ คุง รับรายงาน พี่ปองดูเคสในจอ นะครับทาง ม่อนกับ พี่เติ้ล ชาร์จเหตุ มีเหตุหนักก็เรียกทางคุณนกเข้าไปเสริมอีกทีหนึ่งมันคือการทำงานแกเป็นทีมนะครับวันนี้ก็ ต้องขอขอบคุณทาง proraceQ มากๆครับขอบคุณนกมากอีกครั้งนะครับ
ได้ค่ะยินดีค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ ก็วันนี้ต้องขอขอบคุณครับทาง proraceQ นะครับที่ให้ความรู้กับเราในวงการของกู้ภัยไม่ว่าจะเป็นนอกสนามแข่งหรือในสนามแข่ง ก็ฝากติดตามนะครับรายการ Upnext กด subscribe like share แล้วก็ ของของช่อง XO Autosport ก็พบกันใหม่คราวหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ